ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดที่มันคือแห้งเดียว ผู้ใดมันคือแห้งเดียว ผู้ใด ผู้ใด คือขาบมาได้ ฮะผู้ใดเนี่ยเพียง
ตัวจริงตัวจริง
ยุนันโตปลอมบ่ แม่มันเนี่ยคือขามมาได้เสด็จ เอ่อส้มจอยพี่ดอง
มีกระโนยไหม
ลองถามมึงดูเอามานำกัน
โอ้ยบอกผมเป็น บอกภาษาผมเป็น
มวยปีใบมวยปั๊มมวยปีใบมวยปั๊มแม่มันเดี๋ยวว่าแม่ห้อยแม่งโดด แกบอกแล้วว่าที่งานโตเกียวเนี่ย น้องสกายบ่ดิ อีหลีติสกาย ผู้ใดแต่งตัวให้ บอด
เห็นแม่ทัพมานอนก็ต้องแต่งมาตอนรับตอนนอนในฐานะหลานมานิดนอ
อันนี้ โอ้ยกูเป็นฝาแฝดเออเอาเออเออเรามีแห้งยางบ่จะจูงเราแห้งไหล ให้เรายางค่อยๆ ให้เบาหวานขึ้น นักจัด อยู่ไหนไม่เออเออเอออยู่ปาก นัดกันอยู่กับเออนัดกันอยู่กับเออเออเอออยู่กับไอ้ที่ไอ้ ไอ้ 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 ลูกไทยเขาท่องไปทุกทิศทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเย็นหลับยามกินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนใจปืนทางเพียงเพียงถึงเพียงวันแล้วลอยทำวันปล่อยสวรรค์จางหายหากแม่คู่ดวงเมืองเส้นได้ชาติสุดท้ายตายอย่างนิรนาม ลูกไทยเขาท่องไปทุกทิศทางนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองเย็นหลับยามกินกินก็ไม่ค่อยอิ่มหน้าเปื้อนสนิมดินปืนและความตายก่อนใจปืนทางเพียงเพียงถึงเพียงวันแล้วลอยทำวันปล่อยสวรรค์จางหายหากแม่คู่ดวงเมืองเส้นได้ชาติสุดท้ายตายอย่างนิรนาม
ผู้สาวขอนแก่นมันเสียใจบ่ได้
เสียใจได้
เสียใจได้อยู่บ่
นี่กับผู้บ่าวทางชัยภูมิเสียใจบ่ได้
เสียใจชัยภูมิ
เอาใหม่เอาใหม่ แม่นบ่ เป็นคือเสียงเพลง คนที่เรา ที่รักสุขสบาย วันนี้เราโดนกัน
โดนอะไรครับ
แต่ทางหลังเมื่อทุกวัน